ไม่มีใครรู้นะครับว่า อ๊อฟปองศักดิ์เคยเป็นปอมปอมเกิร์ลมา ขอเพลง Where Are You หน่อย
แว่ ไอ้นี่ก็ไปกันใหญ่
ไม่ พี่จะถามว่า Where are you
อ๋อ แต่ใครจะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แถวนี้อยู่ใกล้ด้วยตรงไปแป๊บเดียวสีลมถึง
หลายครั้งที่ร่วมงานกับอ๊อฟปองศักดิ์จะมีความสุขทุกครั้งเลยนะครับ
ครับผม จริง
ตั้งแต่ ละครเวทีนะครับแล้วก็หลายๆเรื่อง
ๆละครเวทีครับพี่ ถูกต้อง
หลายๆคอนเสิร์ตนะครับ
ครับ
น้องชายคนนี้น่ารักมากก็ขอเสียงปรบมือให้เขาอีกครั้งหนึ่งครับ พอได้ละพอได้ละ
เดี๋ยวนี้ขอร้องเพลงก่อนขอร้องเพลงคู่ด้วยเนี่ย
ไม่ต้องร้องแล้ว
ไม่ได้
นี่ร้องไปกี่เพลงแล้วเนี่ย
ห้า
แล้วได้พี่ร้องนี่เขาจะไปกินข้าวกันแล้วเนี่ยลูกพี่ก็เดินพารากอนรออยู่เนี่ย
เดี๋ยว ลูกเดินน้องสโหน่เหรอ7 เดือนมาเดินเองได้มาตอนเนี้ย
ไม่ได้เอ้าสักเพลงดีกว่าเอาอะไรดี
เพลง อะไรก็ได้
บิลบอร์ดเลยติดชาร์ตมาเลยขึ้นมาเลย
มา ขอเป็น upbeat ด้วยนะ
ได้เลย
เล่นกับไฟ ที่ไรก็เรื่องใหญ่น้ำกับไฟใช้ได้กับไฟก็ดี มากับแมวมากับไฟสู้กันถูก ที่เคยมีเรื่องกับ โอเคอ่ะ เล่นกับไฟพบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟข้าไกลกันกันก็อยู่ มากับแม่มากับกันสู้กันถูก แต่ไม่เคยมีวิธีจับผู้ชาย
ตลอดเวลา อยากจะคุณตกลงกัน เธอกับฉันทั้งที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันไปกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไม เป็นแล้ว
แล้วอะไร เธอจะเธอดีๆฉันจะยอมเธอจะยอมให้เธอ
จะให้ดีเธอยอมต่อตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมต่อตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมต่อ ตกลง เย้ โอ้
พี่มอส
ครับผม
เอาไม่อยากผิดใจกับพี่เกมนะ AR AR จับ AR จับตลอด
ไม่เขาบอกว่าให้เป็นลูกจบมา
อ๋อ
ครูอูบอกมาเลยว่านี่เป็นท่าจบ
ถ้าจบอะครับ
ครับ
ถ้าจบมันต้องไม่ใช่แบบนี้
ทำไมฮะ ท่าจบมันต้องเป็นยังไง นี่ ขอเสียงปรบมือให้กับอ๊อฟปองศักดิ์ด้วยครับ โอ้โห